ยินดีต้อนรับ
ถ้านิติบุคคลจะถอนเงินสด 100,000 จะต้องมีลายเซ็นของคณะกรรมการทั้งหมดกี่คน
3 คนครับ
โอ้โห อ่ะยากขึ้นมาหน่อย
สิ่งแรกที่ต้องทำถ้าธนาคารเกิดเหตุฉุกเฉิน
กดสัญญาณเตือนภัยใต้โต๊ะแล้วก็ไปรวมกันที่จุดรวมพลครับ
โอ้โห ยอดเยี่ยม ภูมิคนดีคนเดิมในสภาพสมบูรณ์แล้ว ขอให้หมดเคราะห์หมดโศกสักทีนะ อ่ะแยกย้ายทำงาน พอสเก็บกวาดขยะ
เยอะมากเลยนะ แยกย้ายแยกย้าย ต้อนรับไว้
ยังไงอ่ะ